สุนาตุเม ภันเตสังโฆยะทิ สังฆัสสะปะทะกัลลังสังโฆอิเม ชะนามรณะโทสัง อุทะเลยยะเอสายติสุนาตุเม ภันเตสังโฆอิ เมชนะ มะตะกะ สลีละโทสาวัสสาอุทะละติยัสสายัสสมะโต ขมติอิเม ชนะมรณะโทสัสสะ อุภะโตโสตุนหัสสะยัสสะนคมติโสภะเสยะ อุภะตัง สัง เหนะอิเมชนะ มรณะโทสัง อุทะละติ ขมติสังคัสสะ ตัสสะหมาตุนหิเอวะเมตังทลายามิเอามีสร้างเจดีย์ไว้องค์ ที่คนตายนั่นแล้วก็มีเอาธงสาววา เอาไปตาน ตานเพื่อจะให้คนเนี่ยได้รับอานิสงส์ สายเตเจดีย์สายเนี่ยเอาสมมติขึ้นมาก็ให้ตานไปหาคนตายเจาะจงไปหา แล้วก็เอา ตรงตุงสามหางเนี่ยสามหางยาวสาวหวาเนี่ยเพื่อจะให้คนตายตายโหงเนี่ย ตกวิบากกรรมก็คืออยู่เป็นเปรตเป็น อาสุรกายอยู่ติดติหันเนี่ยก็คือจักจากเมืองนรกคือมีติก้อติเกียวเอาบุญกุศลตานเจดีย์สายไปฮือเนี่ย เพราะหางตุงขึ้นไปสู่จั้นสูงสูงคือคือจั้นเทวดาจั้น มนุษย์จั้นอย่างตีพอได้ตีลูกหลานหรือตลอดถึงครอบครัวทรงอุทิศกุศลผลบุญไปฮือเพื่อจะได้เป็นพุทธานุสติ ว่าจะตียังมีชีวิตอยู่นะเขาก็ยังได้สร้างบุญสร้างกุศลก็คือระนึกนึกถึงนั่นตัว แล้วคนอยู่ตั้งเป็นหลังก็ทำอุทิศกุศลไปฮื้อเขาก็จะนึกได้ก็บุญกุศล วาระจิตนั่นก็อาจจะเปลี่ยนเป็นกุศลขึ้นมาเป็นมหากุศลเขาก็จะได้พ้นจากกรรมวิบากที่เขาได้ตกอกตกใจแล้วก็จิตมันถอดอยู่ตรงนั้นอันนี้ก็เป็นคำตี แล้วแต่ตีคนตีปัญญาบางทีก็ถึงขั้นเอาสัตว์ไปพลีชีวิต เอาฆ่าหมูฆ่าหมาฆ่าอะไรอย่างตรงที่คนตายว่าแลกเปลี่ยนเอาชีวิตของ คนตายนั่นคืนก็เอาชีวิตสัตว์นั่นเอาไปแทนนี่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่คนความเกี่ยแต่ละตีและแต่ละแห่งนี่ก็แตกแตกต่างกันไป ตามแล้วแต่กรณีแต่พื้นที่ แล้วแต่วัฒนธรรมของพื้นที่ของนั่น แล้วแล้วแต่ปออาจ๋ารย์ตี้เปิ้นได้ตักได้ตอมา คือหมอดูหมอต๋าทิพย์ต๋าอย่างต่างๆ แล้วแต่ความเจื้อในกาลเวลานั้น อันนี้ก็เป๋นของตี้ตานเจดีย์ทรายหาคนต๋าย หื้อคนต๋ายได้ฮับส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็หื้อพระสงฆ์ไปฮับ ฮับแล้วก็อุทิศกุศลผลบุญ เจาะจงเอวังโหนตุ เจาะจงจื้อไป ก๋านตี้เจาะจงจื้อนี่ก็มีโบราณอาจ๋ารย์มีตั้งแต่สมัยพุทธกาลนั่นน่ะ พระเจ้าปเสนทิโกศล เออ พระเจ้า เอ่อ เอ่อ พระเจ้าแผ่นดิน เอ่อ องค์นึ่งจื้อว่าพระเจ้าพิมพิสาร เปิ้นได้ทำบุญกุศล ได้ตานศาลาตั้งโบสถ์หื้อ เอ่อ อุทิศกุศล แล้วก็ตานพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเปิ้นฮับ พอเมื่อคืนได้ยินเสียงเปรตฮ้อง เปิ้นสะดุ้งตกใจ๋เลยไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่า เอ่อ มหาบพิตรนั่นน่ะ บ่ได้เจาะจงไปหาญาติตี้ต๋ายไป เพราะว่าตานมาได้ บ่ได้คนญาตินั่นมาฮับส่วนบุญบ่ได้ ก็เลยตั้งใจ๋อุทิศกุศลผลบุญ ก็เลยว่า เอวังโหนตุ เจาะจงจื้อไปหาคนต๋ายนี่ก็เป๋นถือธรรมเนียมประเพณีตั้งแต่ปุ้นมา สมัยพุทธกาลมาก็อันสมก็ตังบ้านตังเหนือของเฮานี่ก็เลยถือจารีตประเพณีนี่ต๋ามสืบต่อมาเถิงวันนี้ ก็นี่คือก๋านตี้ได้อุทิศกุศลผลบุญต๋ามตี้ได้กล่าวมานี้